เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะตอนนี้กำลังอ่านเรื่องจริงอิงนิทานเล่มที่1เป็นเรื่องที่เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะในตอนที่แล้วท่านก็ได้เล่าถึงเรื่องหลวงพ่อปานสร้างโบสถ์นะคะบอกว่าวันที่จะทำพิธีผูกโบสถ์นั้นก็มีการประดับธงประดับริ้วปักฉัตรกัน แล้วก็ระหว่างที่รอเวลาจะสวดมนต์ตอน 4 โมงเย็น มีผู้มารายงานหลวงพ่อปานบอกว่ามีพระบ้ามาที่บริเวณที่จะทำโบสถ์ท่านก็เลยไปดูแล้วก็มีทั้งพระและฆราวาสตามไปเป็นแถวปรากฏว่าเมื่อหลวงพ่อปานไปพบ ท่านก็ชี้หน้าว่าหลวงพ่อปานบอกว่าทำอะไรไม่บอกหลวงพ่อปานนั่งลงกราบนะคะ ท่านก็นั่งลงแล้วก็สอนหลายอย่างเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ เรื่องจริงอิงนิทาน เล่ม1โดยฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดจันทารามหรือวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี ท่านก็เลยบอกว่าวิธีทำโบสถ์ทำมันถูกทั้งนั้นแหละมันไม่ผิดหรอกเพราะว่าการปักเขตเพื่อกระทำสังฆกรรมไม่ต้องใหญ่ต้องโตก็ได้ แต่โบสถ์ของแกนี่ตั้ง 30,000 บาทนี่แกมีเงินเท่าไหร่ หลวงพ่อปานก็บอกว่า วันนี้เป็นวันเริ่มงานมีเงินเริ่มต้นงานอยู่40 บาท แหมสมัยนั้นก็เยอะแล้วท่านก็ยิ้มบอก ใช้ได้ทำไปลูกทำไปเถอะเงินพอไม่ต้องยั่น ใช้คำว่าไม่ต้องยั่น ทำเท่าไหร่ทำได้เลย แล้วท่านก็ลูบศีรษะหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานก็พนมมือ แล้วท่านก็เดินออกหลังวัดไป ไอ้หลังวัดเป็นทุ่งโล่ง เวลาท่านเดินไปแล้วบรรดาประชาชนก็วิ่งตามไป คิดว่าพระองค์นี้เป็นยังไงหลวงพ่อปานถึงได้ไหว้ ออกหลังวัดไปพ้นเขตไผ่ประมาณสัก20 วาเศษๆก็ปรากฏว่าไม่พบพระองค์นี้ พระอาทิตย์ยังจ้าอยู่แสงแดดจัด ต่างคนต่างไม่เห็นพระองค์นี้ กลับเข้ามาก็ถามว่า พระองค์นั้นเป็นใคร หลวงพ่อปานท่านตอบว่ายังไง ตอบอย่างเดียวคือยิ้ม ท่านยิ้มอย่างเดียวไม่พูดอะไรทั้งหมด แล้วต่อมาเมื่อท่านเล่าให้ฟังก็กราบเรียนถามว่า หลวงพ่อครับ หลวงพ่อองค์นั้นเป็นหลวงพ่อสุ่มใช่ไหม ท่านบอกว่า ไม่ใช่หรอกลูกพระใหญ่ ถามว่า พระใหญ่นะคือใคร ท่านตอบเป็นในๆว่า พระใหญ่ที่สุดคือใครล่ะนึกเอาก็แล้วกัน ถ้านึกไม่ออกก็แล้วไป ต่อไปก็รู้เอง เรื่องนี้ก็จบลงแค่นี้นะ วันนี้ท่านเจ้ากรมเขียนมาให้พูดก็เลยเล่าให้ฟัง เรื่องต้นหางนกยูงล้มนี่เป็นอย่างนี้จะเล่าให้ฟังย่อๆเมื่ออาตมาเป็นนาคใกล้จะบวชมีเด็กสาวคนหนึ่งถูกทำ เขาทำกันด้วยวิชาการที่เรียกกันว่าคุณคนในวันแรกที่เธอมาเธอถูกหามเข้ามา แล้วอาตมาก็เป็นหมอรดน้ำมนต์ หลวงพ่อปานไม่เห็นว่าอะไรนั่งคุยโอ้น้ำในตุ่มมีก็สั่งรดลงไปรดลงไป เด็กสาวคนนี้แกก็ดิ้นยิ่งรดแกก็ยิ่งดิ้น ดิ้นหนักเข้าหนักเข้าแกก็ฉีกเสื้อขาดหมด อีตรงนี้ไม่ค่อยดีเหมือนกันนาเขาอายุ15หยกหยก16หย่อนหย่อนเป็นคนขาวค่อนข้างสวยหมอก็ชักใจเต้นเหมือนกัน แต่เวลานั้นจะบวชตัดสินใจได้ว่าเราจะปฏิบัติในด้านเนกขัมมะบารมี คือหากไม่คิดอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะคนมุงดูประมาณสัก200คน จะไปปลุกไปปล้ำแกน่ะมันไม่ถูกตารางแน่ เข้าใจว่าไม่ถึงตารางต้องโดนประชาทัณฑ์แน่ เมื่อแกฉีกเสื้อหมดแกก็ดิ้นไปดิ้นมาแล้วล้มฟุบคว่ำลงไป คนก็มุงดูกัน ตอนฉีกเสื้อก็เห็นแล้วว่ามีแต่เนื้อกับหนังแกไม่มีอะไรผูกมาด้วย หลวงพ่อปานก็สั่งให้รดน้ำมนต์หนักแกก็สงบจากการดิ้น หลวงพ่อปานสั่งใหญ่รดใหญ่ปรากฏว่าแกลุกขึ้นมา มีมีดโต้ยาวมีสายตราสังผูก3เปลาะ หล่นเป้งจากอกแกลงไป จะหาว่าแกซุกไว้ในเสื้อไม่ได้ มีดโต้นี่ใหญ่มากมีด้ามเหล็กไม่มีที่ซ่อนแน่ หลวงพ่อปานก็ให้คนนำมาแล้วก็บอกว่านี่เขาทำมานะ ถ้าเด็กคนนี้อยู่ถึง7 วันตายแน่มีดมันจะขยายตัวเต็มที่ แล้วครั้งที่สองก็โดนอีก คราวนี้โดนเลื่อยตัดเหล็ก ครั้งที่สามโดนพวงตะปู เล่าย่อๆอาการเหมือนกันเมื่อถึงวาระที่สามแล้วต่อไปหลวงพ่อปานก็บอกคนทุกคนบอกว่าจงระมัดระวังให้ดีนะพระทุกองค์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหน้าต่างด้านทิศตะวันตกห้ามเปิดได้ยินเสียงอะไรโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วก็อย่านะ อย่าทักเป็นอันขาดมันจะทำคุณทำไสยมาใส่ตัว ก็เป็นอันว่าทุกองค์รับฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม เป็นความจริงเพราะเวลาค่ำคืนเสียงหน้าต่างบ้างหน้าจัวบ้าง คล้ายๆของหนักขว้างมาถูก แต่เวลาตอนเช้าไปดูจะเป็นเศษดินเศษหินเศษอิฐ ก็ไม่มีทั้งนั้น ถ้าเป็นคนขว้างมาสิ่งเหล่านี้จะต้องตกอยู่ใกล้ๆต่อมาคืนสุดท้ายเป็นวันเสาร์หลวงพ่อปานสั่งตีระฆังตอนเย็นเป่าหมู่เทวฤทธิ์ทั้งหมดบอกว่า วันนี้เขาเอาเราแน่ ทุกองค์มารวมอยู่ที่หน้ากุฏิฉันอย่าไปไหนเป็นอันขาดปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยวขี้เยี่ยวมันบนนี้ห้ามไปนอกบริเวณกุฏิฉัน ตัวฉันไม่เป็นไรฉันห่วงใยพวกเธอว่าจะมีอันตราย ก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อปานว่า เขาจะทำอะไรขอรับ หลวงพ่อปานก็บอกว่า วันนี้เขาฆ่าเราแน่เขามุ่งเอาแน่ ไม่ใครคนใดคนหนึ่งเคราะห์ร้ายวันนี้โดนแต่ไม่เป็นไร ถ้านั่งอยู่หน้ากุฏิฉันไม่เป็นไร ก็เลยรวมกันอยู่ที่นั่น เวลาประมาณ2 นาฬิกาหลวงพ่อปานปลุกบอกนี่ เขาเริ่มจะลงมือแล้วเขาตั้งพิธีแล้วนะ พวกเธอตั้งบารมีของพระพุทธเจ้าไว้ พุทโธนะ อย่าลืม พุทโธเท่านั้นนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไม่ต้องว่าอะไรมาก นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าไว้จะปลอดภัย พวกเราก็ตั้งท่าเลยนั่งกรรมฐานกันหมด แทนที่จะนอนภาวนาเฉยๆ เมื่อนั่งกรรมฐานใจสบายพอจิตสงัด เสียงปื๊ดแหวกอากาศคล้ายๆลูกกระสุนปืนใหญ่แหวกอากาศ แต่มันดังมากกว่านั้น พอวืดเข้ามาเสียงโพะทางด้านหน้าโบสถ์ แล้วได้ยินเสียงต้นไม้ค่อยๆล้มอย่างสุภาพ เมื่อเสียงนั้นหมดไปแล้วหลวงพ่อปานก็เรียกบอก ปลอดภัยแล้วลูกเขาหมดฝีมือเท่านี้ แล้วท่านก็บอกว่าไปดูหน้าโบสถ์สิฉันว่าต้นหางนกยูงล้มนะ ต้นหางนกยูงต้นนี้โอบไม่รอบเกือบจะ2 โอบเห็นจะได้2 โอบใหญ่มากๆมันล้มแบบสุภาพจริงๆล้มไปทางด้านทิศตะวันออกพาดโคกโบสถ์ แล้วกราบเรียนถามหลวงพ่อปานว่า เขาทำด้วยอะไร หลวงพ่อปานบอก ครกตำข้าว นี่ถ้าใครโดนเข้าตายทันทีฉันจึงได้เกรงว่าพวกเธอน่ะจะมีเคราะห์หรือปากไม่ดีไปทักเข้ามันจะเข้าตัวอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคุณคน ทีนี้เวลาเช้าก็ไปค้นกันดูปรากฏว่าเจ้าครกลูกนั้นไปอยู่ในสระแต่ว่าสระมันแห้งแล้วหลวงพ่อปานท่านขุดเอาดินมาทำโคกโบสถ์สระนั้นแห้งแล้วไปค้นได้ ในวัดไม่เคยมีครกตำข้าว เมื่อเวลานั้นผ่านไปความปลอดภัยมาถึงแล้วแต่ก็ยังไม่ปลอดหมด อยู่มาอีกไม่กี่วันปรากฏว่าลาวคนหนึ่งเดินทางมาถึงที่วัดตอนเย็นแล้วเดินไปในป่าช้าไปพบพระเข้าก็ถามพระว่า กระท่อมที่เขาเอาไว้ผีว่างๆมีไหมอยากจะอาศัยนอน บรรดาพระก็บอกว่ากุฏิว่างมีเยอะศาลาก็ว่างพักที่กุฏิพักที่ศาลาดีกว่า ลาวคนนั้นเขาบอกเขาไม่ต้องการเขาต้องการจะนอนในป่าช้าเพราะว่าเขาต้องนอนในที่สงัด วิชาการที่เขาเรียนมานั้นเขาต้องนอนในที่สงัด พระก็ตามใจก็จัดหากระท่อมที่เขาเอาไว้ศพและเขาเอาศพไปเผาแล้วซึ่งมีว่างอยู่ให้พัก เมื่อพักแล้วพระก็เอาเสื่อเอาหมอนเอามุ้งตักน้ำไปให้ เขาก็คุยถึงหลักวิชาการว่าเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้พระก็ชอบใจอยากจะเรียนกับเขาเขาก็บอกจะให้เรียนแต่วันนี้เรียนไม่ได้เอาไว้วันหน้าไว้วันพฤหัสจะให้เรียน เมื่อถึงเวลาค่ำพระก็กลับทุกคนอยู่ในสภาพสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวลา2 ทุ่มไปหาหลวงพ่อปานหลวงพ่อปานก็ไม่ได้ว่าอะไร หลวงพ่อปานอธิบายธรรมะธัมโมวิธีปฏิบัติ ตำหนิความชั่วของพวกเราส่งเสริมความดีของพวกเรา เป็นอันว่าทุกวันต้องโดนหลวงพ่อปานด่าเสียบ้างแล้วก็ชมบ้างสองอย่าง ได้สองอย่างทุกวัน แต่วิธีด่าของท่านท่านไม่ได้ด่าหยาบท่านด่าคนอื่นด่าพระวัดอื่น ด่าคนอื่น แต่ว่ามันมาชนพวกเรา แต่ความจริงท่านไม่ได้ไปเห็นใครเขาที่ไหน เห็นพวกเราทำไม่ดีก็พูดว่าแหมถ้าพระของฉันเป็นอย่างนั้นฉันจะเสียใจมากแต่นี่พระของฉันดีนะ อย่างนี้เป็นต้น อย่างพระไปร้องเพลงที่ศาลาปรก ศาลาปรกคือศาลาไว้ผีสวดผีศาลาสวดศพอยู่ที่ป่าช้า เห็นพระร้องเพลงสององค์ท่านไปส้วมท่านเห็นเข้าท่านจำหน้าได้แต่ท่านไม่พูดแล้วถึงเวลาวันประชุมวันโกนถือเป็นการประชุมใหญ่ ทุกวันใครขาดไม่ได้ถ้าป่วยไข้ไม่สบายจะต้องลา ท่านก็คุยบอกว่าท่านไปวัดโน้นไปตรวจงานก่อสร้างผ่านหน้าวัดวัดหนึ่งได้ยินเสียงคนร้องเพลงสองเสียงแล้วท่านก็ถามคนแจวเรือว่าใครร้องเพลงคนแจวเรือเขาบอกว่าพระถามว่าร้องที่ไหนคนแจวเรือก็บอกว่าที่ศาลาปรกถามว่าวัดอะไรเขาก็บอกแต่ลืม ท่านว่าอย่างนั้นลืมชื่อวัดแล้วท่านก็บอกว่า พระร้องเพลงเนี่ยนะฉันว่ามีความเลวยิ่งกว่าหมามาก หมาไม่มีการหลอกลวงคนอื่น ท่านว่าอย่างนั้น หมาน่ะไม่หลอกลวงใครมันแสดงตัวเป็นหมาอยู่เสมอ แต่พระไปร้องเพลงนี่เลวกว่าหมาคือจิตใจเป็นฆราวาสแต่ทำตัวเป็นพระหลอกลวงชาวบ้านกินข้าวของชาวบ้านแล้วลงนรก หมาดีกว่าตั้งเยอะกินข้าวของใครก็ไม่ลงนรก ชาวบ้านเลี้ยงหมา มีอานิสงส์ดีกว่าเลี้ยงพระร้องเพลง สบายใจไปเลยนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่า พระร้องเพลงไม่มี ท่านด่าพระวัดอื่นหรอกนะท่านไม่ได้ด่าพระที่วัดแต่ว่าชมพระที่วัดของท่านว่าดีจริงๆไม่มีอย่างนั้นถ้ามีอย่างนั้นท่านจะเสียใจมาก นี่เป็นวิธีด่าพระของท่าน พวกเราได้รับทั้งคำชมคำด่าทุกวันเป็นปกติ สบายถ้าไม่ถูกด่าเสียบ้างไม่โดนชมเสียบ้าง ไอ้ชมนี่ไม่สบายใจเท่าไหร่ถ้าด่าเมื่อไหร่สบายเมื่อนั้น มันชื่นใจเพราะว่าจะมีโอกาสตัดความเลวลงไป แต่วิธีด่าของท่านก็ด่าแบบนั้นแหละ ด่าชาวบ้านชาวเมืองที่ไหนไม่ทราบไอ้คนผิดน่ะไม่ได้ถูกด่าแต่ว่ามันไปชนเข้าเอง ในเมื่อประชุมมาแล้วตอนหัวค่ำท่านพูดธรรมะธรรมโมให้ฟังชมบ้างด่าบ้างตามปกติแล้วพวกเราก็เข้ามานอนท่านก็ไม่บอกยังไง ถึงเวลา 2:00 มาแล้วตาเชิดมาปลุกอาตมาบอกไปปลุกพระทุกองค์อันตรายเกิดขึ้นกับหลวงพ่อแล้ว เมื่อมีคำสั่งแบบนั้นก็เข้าไปดูเห็นตะขาบตัวเบ้อเร่อมันนอนอยู่ ท่านก็รายงานว่า ลาวมันทำฉันไปปลุกพระเร็วประชุมกันด่วน 2:00แล้วนี่มานั่งปลุกกันอยู่ยังไงพ่อเจ้าประคุณนอนหลับก็ไม่ค่อยตื่นแต่วิธีตื่นง่ายมีอย่างหนึ่งคือตีระฆังผิดเวลา พวกนี้ไม่ได้พร้อมเสมอถ้าเป็นทหารเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมอันดับหนึ่งตลอดเวลา ก็เลยย่องไปนวดระฆังเข้าให้ระฆังใหญ่ เสียงประตูเปิดโครมครามโครมครามวิ่งตึงตังตึงตัง ต่างคนต่างถือเหล็กถือขวานถือค้อนมาตามๆกันคิดว่าอันตรายเกิดแก่วัด เขามาที่ระฆังถามว่าตีระฆังทำไม บอกหลวงพ่อให้ตีโว้ยข้าไม่รู้หรอกโน่น เรื่องของเรื่องจะรู้เรื่องก็ไปที่หลวงพ่อไปกันเดี๋ยวนี้เร็วด่วนหลวงพ่อต้องการพบด่วน ทุกองค์ก็ไป ขัดเขมรไม่ได้เรียบร้อยหรอกเตรียมตีกันแล้วเตรียมรบ เพราะเขารักหลวงพ่อมากเคารพหลวงพ่อมากเกรงว่าอันตรายจะเกิดแก่หลวงพ่อ อาวุธที่เขาถือมานั้นไม่ใช่อะไรมันเครื่องมือทำงานพวกค้อนบ้างพวกสิ่วพวกขวานอะไรพวกนี้แหละเครื่องมือทำงานทั้งนั้นแหละไม่ใช่เครื่องมือสำหรับรบแต่มันก็ใช้ได้เมื่อยามจำเป็น พอเข้าไปถึงหลวงพ่อแล้วเขาขัดเขมรไม่มีอังสะท่านก็ไม่ว่ายังไงบอก อ้าวพวกเรามาดูอะไรนี่แน่ ท่านมีตะเกียงลานอยู่3 ลูกท่านไขจ้าจุดสว่าง บอกว่าเห็นอะไรไหม ก็มองดูตะขาบตัวใหญ่ พระทุกองค์ก็ถามว่า ตะขาบตัวใหญ่มันมายังไง ท่านก็ถามว่า เมื่อตอนเย็นนี้มีลาวมาพักที่ป่าช้าบ้างหรือเปล่า ทุกองค์ก็บอกว่ามีเพราะต่างองค์ต่างก็รู้ บอกว่าไอ้ลาวคนนั้นมันทำฉัน มันจะปล่อยตะขาบให้กัดฉันแล้วเข้าไปในตัว ถ้ากัดเข้าแล้วพวกเธอแก้ไม่ทันหรอกฉันตายแน่ ก็เลยเรียนถามท่านว่า ทำไมตะขาบมันไม่กัดหลวงพ่อล่ะขอรับ บอก จะกัดยังไงเล่าฉันรู้ตั้งแต่หัวค่ำแล้วฉันก็เลยไม่หลับตั้งท่าคอยสู้กับมันคอยระวังมันอยู่ มันเข้าถึงตัวฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันขีดวงไว้ ถ้ามันจะมามันก็มาได้แค่เส้นนี้ ก็เห็นเส้นที่ท่านขีดด้วยชอล์กพอดี ท่านก็ชี้ให้ดูว่า มันจะมาได้แค่นี้มันจะเข้าไปอีกไม่ได้ ตะขาบตัวนี้ถ้ากัดใครเข้าก็ตาย บวมทั้งตัวดีไม่ดีก็เข้าไปอยู่ข้างใน เขาต้องการให้กัดเป็นพิษด้วยแล้วก็เข้าไปในตัวเราด้วยเราก็จะตายทันที พระทุกองค์ถืออาวุธอยู่แล้วเครื่องมือทำงาน ตั้งท่าฮึดฮัดจะไปจัดการกับเจ้าลาว ท่านก็เลยโบกมือบอกว่า ไม่ควรเราเป็นพระ ทำอย่างนั้นไม่ได้ ช่างเขา มันเป็นกรรมของเขานะลูกนะ มาปรึกษากันอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเราทำเขาเราก็บาป แต่ไอ้ของเขาเราส่งคืนเขานี่เราไม่บาปนะลูกนะมันของของเขา เราจะคืนเขาดีไหม ทุกองค์ก็พร้อมใจบอกว่าควรคืน แล้วก็หลายองค์บอกว่า คืนแล้วให้มันตายไปเลย ท่านก็ยิ้ม ตายไม่ได้หรอกลูก เราตั้งใจให้เขาตายไม่ได้เราบาปศีลขาด ถ้าเราคืนเขาไปแล้วเขาจะตายหรือไม่ตายมันเป็นเรื่องของเขานะ เจตนาเราตั้งใจเฉพาะคืน ทุกองค์พร้อมใจกันว่าควรทำแบบนั้น ท่านก็เอาหวายวนกลับ มันขดอยู่นี่ก็วนทวนมา วนทวนมาแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าตะขาบเหยียดตัวตรง เมื่อเหยียดตัวตรงท่านก็เอาหวายเคาะกระดาน3 ที เสียงกักกักกักพอกักที่3เจ้าตะขาบวิ่งปรื๊ดหายไป ทั้งๆที่มีฝาหน้าต่างก็ปิดหาทางรอดไปไม่ได้ ตัวมันใหญ่ขนาดแขนไม่ทราบว่ามันไปยังไง ในเมื่อมันไปแล้วท่านก็สั่ง รีบเข้าไปในป่าช้าด่วนไปหามเจ้าลาวมาเดี๋ยวมันจะตาย นั่นเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างพวกเราแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นผีไปแล้ว นี่หลวงพ่อปาน พระก็วิ่งไปตะเกียงถือไป ตะเกียงรั้ว ที่ไหนได้แผลบเดียวเท่านั้น ปรากฏว่าเจ้าลาวนอนครวญครางตัวใหญ่เบ้อเร่อ ไม่ใช่ตัวอะไรใหญ่ตัวลาวมันใหญ่มันบวม หามเอามา หลวงพ่อปานก็สอบสวนว่า เอ็งทำตะขาบมาใช่ไหม มันก็รับว่าใช่ ท่านก็เลยบอกว่า ฉันไม่ได้ทำเธอนี่ฉันส่งกลับไปให้เธอ เธอไม่เก่งจริงเลย ท่านก็ถามว่า จะให้รักษาไหม เขาก็บอกว่าขอให้รักษา ท่านบอกว่า รักษาก็ได้แต่ต้องสัญญาก่อนว่า 1. ต้องเลิกให้หมดวิชานี้ 2. ต้องยอมบวช 3. ต้องเจริญพระกรรมฐาน ทำได้ไหม ทีแรกมันเสียใจ บอกบวชได้ทำกรรมฐานได้แต่วิชานี้ขอให้ทำต่อไปได้ ท่านบอก ถ้าต้องการทำวิชานี้ต่อไปก็เชิญตายเชิญปวดไปฉันไม่แก้ ในที่สุดมันปวดหนักเข้ามันก็ยอมแพ้บอกว่ายอมเลิก หลวงพ่อปานก็ให้พระสวดมนต์บทหนึ่ง สวดอะไรก็จำไม่ได้ พอสวดจบท่านก็บอกว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วิชาของเธอที่เรียนมาในด้านไสยศาสตร์ฉันถอนหมดแล้วเธอใช้อะไรไม่ได้อีก จงตั้งหน้าตั้งตาทำแต่ความดีทำบุญทำกุศล บวชแล้วเจริญกรรมฐาน แหมมันร้องไห้เสียเกือบแย่แล้วท่านก็ให้การรักษาทำน้ำมนต์ให้มันดื่มพอดื่มเสร็จประเดี๋ยวเดียวสัก5 นาทีก็ปวดอุจจาระ การปวดก็คลายตัวไป พอไปถ่ายอุจจาระแทนที่อุจจาระธรรมดาจะออกมา กลายเป็นโซ่ขนาดย่อม หล่นลงไปข้างล่างปรี๊ด เสียงถ่ายดังสนั่นแต่สิ่งที่ออกไปไม่มีอุจจาระเลยกลายเป็นโซ่ทั้งเส้น หลวงพ่อปานก็ให้พระคีบมาเอามาดูถามว่า นี่โซ่ที่เธอเตรียมมาทำฉันใช่ไหม มันก็รับว่าใช่ เป็นอันว่ารุ่งขึ้นก็บวช พอบวชแล้วลาวคนนี้ภายในพรรษาเดียวก็สำเร็จอภิญญา6ด้านฌานโลกี นี่แหละท่านผู้ฟัง วันนี้รู้สึกว่าได้เรื่องมากเรื่องด้วยกันเอาเรื่องเบ็ดเตล็ดมาเล่าให้ฟัง ไอ้การเล่านี่มันก็แสลงกับโรคกระเพาะเหมือนกัน รู้สึกว่าอาการเครียดเกิดมาก จะรีบเลิกเสียเรื่องมันไม่จบก็ทนเอา ไปหาหมอให้ช่วยรักษาเอาแต่ถ้าว่าไม่ช้าก็ต้องพยายามให้จบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าร่างกายมันชักจะไม่ค่อยดีแล้ว เอาละสำหรับวันนี้เหลืออีก2 นาทีก็หมดเวลา วันนี้ก็เป็นอันว่าหมดกันแค่นี้นะขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงมีแด่ทุกคนที่รับฟังทุกท่านสวัสดี เรื่องที่ 26 ตาเผือดล้างชาม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ 31 มกราคม พ.ศ. 2516 เมื่อวานนี้วันที่ 30 ไปโรงพยาบาลซ่อมเครื่องจักรกลมาหน่อยนึง รู้สึกว่าร่างกายค่อยดีขึ้น วันนี้มาคุยถึงเรื่องหลวงพ่อปานใหม่ เอากันเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เรื่องเกร็ดๆเท่าที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกัน นั่นก็คือเรื่องล้างชาม เรื่องล้างชามนี่มีอยู่ว่า ในงานเทศกาลครั้งหนึ่งเป็นงานของหลวงพ่อปานเอง คนมาก หลวงพ่อปานเวลาจัดงาน ท่านเลี้ยงชาวบ้าน คือตั้งโรงครัว เรียกว่าอาหารการบริโภคอุดมตลอดเวลา เรื่องการกินไม่ต้องห่วง ถ้าไม่เลือกกับข้าวละไม่ต้องห่วงเรื่องการกิน แกงประจำของท่าน ใครจะมีแกงอย่างอื่นท่านไม่ว่า แต่แกงสองอย่างไม่มีไม่ได้ นั่นคือแกงคั่วส้มผักบุ้ง กับหัวตาลต้มปลาร้า ขนมของท่านก็มีสองอย่าง ข้าวตอกน้ำกะทิ กับแมงลักละลายน้ำ เรียกว่าขนมสองอย่างแกงสองอย่างนี่ต้องมีประจำ แต่แม่ครัวจะทำอย่างอื่นด้วยก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ว่าเหมือนกัน ทีนี้การเลี้ยงคนในงานในสมัยนั้น คนนิยมกินข้าวโรงครัวมาก เพราะร้านค้าไม่ค่อยจะมี แล้วก็ชาวบ้านยังไม่ค่อยเลือกอาหาร ตามชนบทก็กินกันอย่างเรียกว่ากินอิ่ม ไม่ใช่กินอวด เพราะงั้นคนกินก็มีมาก คนครัวก็มากพอ แต่ว่าคนล้างชามนี่มีน้อย ชามที่เขากินแล้วยังล้างไม่ทัน คนที่มากินใหม่ก็ไม่มีชามจะกิน นี่เป็นเรื่องลำบากของคนทำครัว คนกินน่ะไม่หนัก ทีนี้คนล้างชามน่ะ หาล้างไม่ทัน ก็ปรากฏว่าหาคนช่วยยาก อย่างอื่นมีคนทำงานเยอะ แต่คนล้างชามมีน้อย คนล้างชามสมัยนั้นก็ชื่อตาเผือด นี่อาตมารู้จักในสมัยที่แก่ๆแล้ว คนนี้มีร่างกายแข็งแรงมาก เป็นสัปเหร่อประจำวัด แกก็มารายงานหลวงพ่อปานบอกว่า หลวงพ่อขอรับ ท่านใหญ่ขอรับ กรุณาให้ใครไปช่วยล้างชามด้วยเถอะ เพราะว่าการล้างชามนี่ไม่ทันกับคนกินจริงๆ คนกินมากคนล้างชามน้อย ชามที่มีอยู่ก็มากเหมือนกัน แต่ว่าล้างไม่ทัน เพราะคนล้างไม่มี หลวงพ่อปานบอกว่า เวลานี้งานก็คั่งด้วยกันหมด จะหาใครมาล้างได้ล่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาชามใส่ตะกร้าแล้วเขย่าเขย่าสิมันถึงจะไว ไปล้างทีละลูกทีละลูกมันจะทันยังไง คนเขากินทีนับสิบ แล้วชามที่เขากินแล้วเขาไม่ได้ล้างเขาไป นี่มันเปื้อนคราวหนึ่งนับสิบ ล้างทีละลูกแกจะไปล้างทันได้ยังไง ตาเผือดแกฟังอย่างนั้นแกก็ปฏิบัติตามคำสั่งทันที ขนชามลงท่าน้ำใส่ตะกร้าเขย่า เรียกว่าเขย่าอย่างไม่ปราณีกัน เขย่าแล้วก็ส่ายไปส่ายมาให้ชามเกลี้ยง ได้ผลดีมากแล้วชามก็ไม่แตก คราวนี้ก็เอาละเกิดเรื่องใหญ่มันมีเรื่องใหม่ขึ้นมาเรื่องหนึ่ง หลวงพ่อปานแจกของก็มุงกันมากอยู่แล้ว มหรสพที่มีอยู่คนก็ล้อมกันแน่นขนาดแต่ว่านั่งอย่างมีระเบียบ ไอ้งานใหม่เพิ่มขึ้นคือตะเผือดล้างชามใส่ตะกร้าเขย่าเป็นงานใหม่สำหรับงานนั้นเรียกว่าเป็นมหรสพใหม่คนมาดูกันแน่นขนาด ตาเผือดแกก็เขย่าชามหน้าตาเฉยไม่มีความรู้สึกอะไร ชาวบ้านทั้งหลายก็พากันวิพากษ์วิจารณ์ว่า ประเดี๋ยวชามก็แตกหมด บางคนก็ร้องห้ามบอกว่าลุงอย่าไปเขย่าอย่างนั้นสิประเดี๋ยวชามก็แตกหมด แต่เผือดแกจะตอบว่ายังไงคุณผู้ฟังต้องฟังต่อในตอนหน้านะคะวันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ